ดูวิวครับดูวิวครับ เปิดปุ๊บก็ตืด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 
ตรงนี้คือเป็นโดมที่สวยที่สุดแล้วก็เห็นพระอาทิตย์ตกดินชัดมากค่ะ
สำหรับใครที่มานอนโดมถ้าเคยโดนตัวใหญ่ไปแล้วเนี่ยผมว่าลงไปตัวเล็กยาก อันนี้ผมฟันธงเลยนะ
ค่ะ
เหมือนเราเดินทะลุต้นไม้อะแต่ไม่ได้เดินแบบติดพื้นอะเป็นแบบยกขึ้นมาหน่อยครับ นี่จะมาเป็นโซนของ box ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห box นี่ก็ไม่ใช่เล็กนะ ลื่นเลย ซี่โครงหมูแบบ อันบักใหญ่
อืม
แซ่บอร่อยดี ห้องกระทิงนะครับจะออกมาให้เราดูไหม มีกระทิงด้วย